สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มีน้องเนยกะมีเมนูนำเสนอจ้า จ้า เป็นตำปูปลาร้าจ้า มื้อนี้ คลิปแลมกันบ่มีแม่ ปูเฮากะมีแล้วจ้า เดี๋ยว บุ้ย มีดแม่ บ่แม่นตำปูซื่อจ้า ตำเห็ดตะไคร้พร้อม มีด
ตำเห็ดตะไคร้พร้อม
เอาเห็ดตะไคร้ก่อนบ่มีดแม่
บ่ แม่สิเตรียมตำหุ่งแล้ว
โอ้ ตำหุ่งก่อนจ้า
แม่น
เครื่องก็สิเป็นพริกแห้งจ้า หรือว่าพริกสดก็ได้เนาะ มีด
เผ็ดเด้นี่ แม่น
แล้วก็กระเทียมจ้า บักนาว
เฮ็ดเผ็ดเด้นี่
เอ้ย เผ็ดเลย กินนำอยู่นี่ล่ะ จั่งสิแบบจี๊ด
เผ็ด
โอ้ ได้ส้มงัวบ่แม่
สิเผ็ดโพดด้วยเว้ย
บ่มีด มันส้มงัวบ่นี่
จ้า ส้มเนื้อห่อใหญ่ใหญ่จ้า ห่อละ 10
ห่อใหญ่แต่มีด
แม่ว่ากินห่อเดียวคือสิอิ่มอยู่
จ้า นั่นก็สิว่า เว้ย กินบ่ได้ห่อแล้วมีดแม่
จ้า
ย่านมีน้องเนยย่านแม่กินบ่เบิดจ้า โอ้ย ฟ้าก็มายืนใกล้ยาย นั่งใกล้ยายแท้
ห่อใหญ่คักเลย
ยุงหลายได้ ไปนั่งในเฮียนถ่าเร็ว นั่งพัดลมถ่า นี่ก็เป็นปิ้งไก่จ้านี่ ปิ้งปีกมันละกัน น่องปีกแม่เขาเอิ้น
เก่าละจ้า
แล้วก็เป็นแหนมจ้า โอ้ เสียงรถแม่ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้เฮาละจ้า ต้มไว้เรียบร้อยเนาะ แม่เนาะ มื้อนี้เฮามาตำบักหุ่งกินง่ายๆจ้า ตั้งจากเมื่อวานซื้อมากินเอาติแม่เอียด
แม่น
มันก็บ่ ก็แซ่บอยู่จ้า ซ้ำมีตำไปละ ก็เลยมีตำแล้วจ้ามื้อนี้
เนาะ ก็แซ่บส่ำกัน
แต่อย่างเดียวจ้า บ่มีมะเขือเทศ โอ้ บ่จำเป็นเลยเนาะ มีน้ำมะเขือมะเขือเทศ
แม่น
มื้อนี้ก็เฮ็ดกินแป๊บเดียวจ้า บ่โดน
อุ้ย ลืมใส่กระเทียม
โอ้ ตำจนพริก <laughs> สิมุ่นเบิดล่ะ พุ่นน่ะ
พอดี
เห็ดเมื่อวานนี่เห็นบ่มีเห็ดแม่
แม่น
ปิ้งหลาย ถ้าเพิ่นเอาไปกินก่อนจ้า คือจั่งเนยว่าล่ะจ้า ถ้าเพิ่นมากินแบบ เอามากินแบบ
บ่ตำติ
แม่น
กินเลย ปิ้งกินเลยจ้า
มันก็หอมเนาะ มีเนาะ กินกับข้าวบ่าย ข้าวแซ่บ ต่อไปเฮาก็เอาบักนาวไปจ้า ใส่ลงไปเลยจักหน่วยเนี่ย
สมเลยเนาะ จักหน่วยหนึ่งนี่ละ
เออ นั่นนี่แหละแม่ คือเอามาสอง
แม่มากันไว้
บักนาวหน่วยหน่อยจ้า น้ำหลายๆก็หอมพร้อม ให้มาขายซื้อเนาะมีเนาะ
จ้า
ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า ขาดบ่ได้แนวสิยาโรเด้
เอาไว้ทางผิดเลย
จ้า ต่อไปก็ใส่ปูดองเฮาเลยบ่มีดแม่
ใส่ปูดองเลยจ้า
โอ้
แม่ดองแซ่บแซ่บนี่ใส่ได้หลายเด้
จ้า
โอ้ แม่หลงใส่น้ำปลา มันมีน้ำปลานี่แล้ว
อย่าลืมนะจ้า น้องเนยก็สิเฮ็ดก่อนหน้านี้เนาะ มีดเนาะ หรือเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้จ้า คลิปปูดอง
ใส่หลายๆเลยเนาะ
ใส่หลายโลดมีด พอแล้ว หลายกันหลายโพด
มันบ่เค็มกะดอเด้จ้า สูตรแม่แซ่บพร้อม
โอ้
เบิ่งเนื้อมัน มันสิบ่เว้าพร้อม
เอาเลยแม่ เอาไว้เลย ต่อไปก็สิ
หาถุงยาง
บ่ต้องใส่น้ำปลาเนาะมีเนาะ
จ้า
อาจสิเค็มแล้ว
มันมีในนี่แล้ว
เค็มปูดอง
โอ้ย
นี่หายางมัดใหม่อยู่
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าจ้าแม่ ยังบ่ใส่น้ำปลาร้าเด้
แม่นตัวละ กำลังคิดอยู่
โอ้ อันค่ะ อันนี้ไปคือบ่แซ่บเลยจ้า บางคนนะเจ้าบ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่นั่นบ่ใส่นี่เนาะ แต่ว่าใส่น้ำปลาร้าจ้า พุ้นน่ะ อีหยังฟางก็เป็นตาหิวแท้ <laughs> ให้เรามายิ้มแบบมื้อนี้เมนูกินหลายอยู่จ้า
บ่ดำพร้อมเด้อจ้า เพราะว่าเอาขี้มันออก
ใช่ละแม่ บ่ดำพร้อมติ
แม่น ได้คืนหนึ่ง
นี่คือสูตรของอีแม่จ้า พุ้นน่ะ
ใส่เลย
นี่ก็เป็น ปกติเฮ็ดคลิปแยกก็ได้เนาะมีเนาะ
จ้า
ป่นเห็ดตะไครนี่กับหน่อไม้นี่ แต่ว่าได้กินตำบักหุ่งนำจ้า แล้วก็มีปิ้งไก่นำแล้ว ส้มเมี่ยงพร้อมเนาะแม่เอ็ด ใช่ เฮาถ่ายค่ำโพดให้แม่เนาะแม่
จ้า
เพราะว่ามื้อนี้ยังเฮ็ดซ้ำสามคลิปบ่คือแม่ว่าสองมื้อนี้ สอง สองเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดค้างไว้คลิปหนึ่งเนาะ
มันบ่ค่อยส่วงก็เลยต้องไปเฮ็ดค่ำ
จ้า เพราะว่าเนยตื่นมาเนี่ยมันก็ตื่นสวยนะ แม่ว่าง่ายๆเนาะ กินยาไปมันหลับแล้วจ้า มันง่วง เผลอๆตื่นมาก็ยังเบลออยู่ มันเป็นยาระงับแม่มีแม่ บ่ให้เฮาคิดหลายเนาะ บ่ให้เฮาเครียด บ่ให้เฮาอิหยัง
ฟัง
มันได้แม่ เพิ่มน้ำตาลบ่
หืม
เพิ่มน้ำตาลบ่นี่
ใช้เงินก็ได้ลูก
ย่านเป็นเผ็ดโพดไหม ย่านว่ากินนำบ่ได้
แซ่บๆ
เพิ่มน้ำตาลนำมึงน้อยจ้า
ปูดองเฮาแซ่บ
แม่เย็นหอมอีหยังแม่ ยังหอมมันมะกอกใช่ไหม บ่แม่นยังหอมมะกอก
กินอีปูเลยลุง
บ่
กินอีปูเฮาลวกแม่น
คล้ายๆกันเนาะ หอมแฮงจ้า ต่อไปก็น้ำตาลใส่จักหน้อยหนึ่งจ้า ตัดอย่างนี้คิดว่าย่านมันเผ็ดโพดอยู่ ใส่เลยแม่เย็น นี่ ยังฟัง อยากกินแล้วบ่ แป๊บนึงจ้า ใกล้แล้วแล้ว ต่อไปก็จะไปตำเห็ดตะไครกันเลยจ้า ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้เฮ็ดอยู่แล้ว กินแป๊บเดียวจ้ามื้อนี้ เพราะว่าในคาดการณ์ว่าก็สิมืดเนาะมีเนาะ กล้องหลังก็สิบ่ค่อยได้เนาะแม่เย็ด
ถ่ายยามเว็นหน้าดำจ้า ถ่ายยามคืนหน้าขาว
หน้านวลติ
ไปล้างครกละ
แล้วไปก็ โอ้ กินได้ตัวนี้มีด
แม่น แต่เฮ็ดแต่เว็นอยู่จ้า
น้องฟางเล่นหน่อไม้จ้า ต่อไปก็สิไปตำเห็ดตะไครกันเบิ่งเลยจ้า เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างแล้วจ้ามื้อนี้
แซ่บอยู่เด้นะ
เนาะ
ของอีปูคักเลย
จ้า ในระหว่างที่น้องเนยรอให้มันล้างโคกจ้า เรียบร้อยก่อน เนยก็จะให้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้าน มันค่ำว่ามันครึ้มเนาะนี่แม่เย็ด
แต่ฝนตกพร้อมแม่ลูก
ถ้าเบิ่งจากทรงบ่ได้ค่ำซื่อๆนี่แม่ มันครึ้มเด้นี่แม่ ที่จริงยังบ่ค่ำปานใดจ้า ยังบ่ฮอดทุ่มหนึ่งอะเนาะมีเนาะ เพิ่งทุ่มหนึ่งจ้า ที่แต่เก่าทุ่มหนึ่งยังบ่ค่ำอยู่เด้แม่ยินแม่นบ่ แม่น นี่นะ น้องเนยคิดว่าน่าสิเป็น ยังสิเกือบทุ่มนี่ล่ะ
โอ้ ใส่ครึ่งหนึ่งจ้า
พุ้นน่ะ ค่ำยัง เบิ่งก็ยังค่ำเนาะแม่เย็ด
แม่น
นี่แหละเหตุผลที่น้องเนยตื่นสายก็มีแบบจ้า มีผลเกี่ยวคือบรรยากาศมันดีแม่เย็ด ยามมื้อเช้าฝนตกเนาะ
ยามมื้อเช้าฝนก็ตกจ้า
มันบ่แดดจ้า มันเย็น บรรยากาศดี โอ้ย เสียดายมีไม้บางๆพุ้นนะ งามๆ เลยถ่ายรูปเก็บไว้อยู่ แต่ว่าเห็นดูจ้า
ถ่ายเฮาเลย
เนี่ยมาตำเห็ดตะไครกันต่อเลยจ้า เห็ดก็เอาไปปิ้ง พริกก็เอาไปปิ้งเลยจ้านี่
ปิ้งจนแหมจ้า มันจั่งหอม
ใส่ลงไปเลยมีด แล้วก็ตำมันมุนๆ จ้า มันเข้ากับเนื้อพริกเฮา
คือเก่าล่ะจ้า แซ่บๆ คือเก่า
โอ้ย ยุงก็โตใหญ่เลย มีแม่กัดเนื้ออยู่นี่ แต่มันบุฟเฟ่ต์คัก ตำเลยจ้า ตำแฮงๆ มื้อนี้ใส่สูตรไอ้ทักบ่มีด
แม่น
ไอ้ทักเพิ่นนั่นบ่ใส่ผักหอมจ้า มันว่าเห็ดมันหอมอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเนยเป็นมักๆ มามีดแม่ยำแบบหอม
ใส่ผักหอมเนาะ
แม่น
แม่น
เอ้า คือแม่นใส่กันดีแท้ ต่อไปก็สิเอาพริกแม่ เพิ่มพริกจักหน่อยแม่
โอ้ หลายแล้วลูก มันสิเผ็ดโพด
บ่ น้ำไฟน้ำบ่ได้เนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
มีคอมเมนต์มาว่าอีหยังกับแม่ อีหยังกับแม่ว่าซั่น นี่ก็สิเว้าเป็นชื่ออื่นจ้า มามี <laughs> น่ารักบ่มามี
มามีเพิ่นงวกเลยติ บอกไปติ
<laughs> ลูกข่อยไหวบ่น้อติแม่เย็ด จะบ่ได้ปัวกันเร็วๆ นี้บ่ติ ฟางอีหยังฟาง
ฟาง ถ่ายเบิ่งน้องฟางดู น้องฟางสวยแท้เด้อ
น้องฟางเป็นซินเดอเรลล่า ว่าบ่แม่น ยังก็อีแม่เย็ดแม่เอลซ่าบ่
น้องฟางโชว์เสื้อสวยดู
อันนี้คือแฟนคลับส่งมาให้บ่แม่เย็ด
จ้า แต่
แต่โดนๆ ล่ะจ้า นุ่งได้ น้องฟางหุ่นดี
หุ่นดีเฮ้ย
เฮ้ย น้องเนยนี่แทบ <laughs> แม่เย็ดใส่บ่ได้แทบทุกตัวแล้วจ้า น้องเนยนี่
แม่นุ่งเสื้อน้องเนยคือเก่า แม่นุ่งต่อ
จ้า น้องเนยก็ซื้อใหม่เรื่อยๆ จ้า เห็นตัวใดงามก็ซื้อใหม่เรื่อยๆ เนาะแม่เย็ด ซื้อพวกเสื้อกีฬาจ้า ส่วนมากพวกเนยใส่เสื้อกีฬาเนาะแม่เย็ด
อนาคตว่าสิขายเสื้อกีฬาติเนย
จ้า เนยเลยมักแต่เสื้อกีฬาแม่ แม่เย็ดล่ะนะ ใส่เลย นี่ตอนนี้ยังใส่เสื้อกีฬาจ้าตอนนี้ มักกับส่งวอร์มอีกแม่ คู่หูกันเลยแม่ น้องเนยวะ
ม่วนเสียงต่ำไปหนาให้ทางฟังอะ
ปกปกเป๊กเป๊ก แซ่บๆ นัวๆ อันนั้นส้มตำระเบิดเฮาอีหยังมีแม่ส้มตำ
ใส่หน่อยๆ เนาะ
เฮาส้มตำอีหยังแม่ ส้มตำ
คุณชายตำระเบิดบ่ลูก
เฮาส้มตำหยัง คุณแม่ตำระเบิด <laughs> คุณแม่ระเบิดแตกอยู่บ่แม่เย็ดแม่ เผ็ดขาดใจติ ตั้งชื่อไว้แต่ซ้อมไว้เพื่อตำขายอยู่ดี เนยแล้วจะเป็นผู้แรกที่มาซื้อ นี่มาแม่เย็ด
สิได้ใส่น้ำปลาอยู่เด้
โอ้ ชิมมันก่อนแม่ โอ้ ถือว่าหลายนะมีเนาะ
ไอ้ถ้าก็ไปกินหลายกว่าเฮาเฮ้ย
เอามันกินเป็นดอก เฮามาตำมามุนเนาะ มุนๆ กินเลยบ่
จางหน่อยลูก
น้ำปลา จ้า
พอแล้วบัดนี้
เรียบร้อยก็สิใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า บัดนี้นี่ก็ย่านมันโดนโพดเนาะแม่เย็ด แม่น จ้า แล้วไปกันกินกันเลย พุ้นน่ะเมนูเฮา พุ้น คุลงคุลวงอยู่ ไปกินกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มากินนำเขานำกันจ้า มื้อนี้ข้าวแลงข้าวค่ำยังเก่า
นี่น้องฟางบ่ทันละนอนเด้อมื้อนี้ ฟางจะเข้ากล้องเด้อมื้อนี้
มีของมีติ๊บเดียวมาเยอะ
เอา มีสองตัว
เอาแบ่งมาหลายๆ นะเฮา
ฮะ
มาละปันนึงก็ได้
บ่ต้องเลยน้องฟางอัน
แบ่งเอาจ้า
เป็นนี่นั่นเด้ อันติ๊บข้าวข้างอันอยู่
โอ้ ยับลบแสงจ้าน้องเนย
มันเหลี่ยมโพดติลูก
นี่น่ะ แม่น อึ๊บ ตอนนี้ก็สิใส่ไก่ก่อนจ้ะ อย่างแรก เพราะว่ากินตำบักหุ่งเลยมันสิแบบ
เนาะ
แสบท้องมื้อน่ะ เอาแม่ได้เฮ็ดจังซี่แม่ เบิ่งแกงไป อ๋อ โอเค นี่ แม่เฮ็ดการโชว์แบบใหม่จ้ะ
แกงเลย โอ้ ป่นเห็ดตะไคร้ลูกเบิ่งดูสิแกะปิ้ง
แต่ว่าต้องกินพวกไก่พวกหยังก่อนจ้ะ ฮองท้องแล้วมันสิแสบท้อง เฮากินตำบักหุ่งเลย
ก็เอาออกหมดเลยลูก เอาออกจากไม้หมดเลย เพื่อจะได้กินเย็นเบิด
ไม่ว่ามันบ่มีจะคำนั่นแม่เขาไปซื้อเนาะ
แม่น
มันได้กินขายเต็ม
เอา
อ๋อ แม่ฟ้าเขากล้องอะ เขากล้องอะ
ของฟางสิ บ่เห็นเด้พี่ มือของฟาง เออ นั่นแหละ แม่สิกินส้มเนื้อแม่กันนะ ห่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ห่อละ 10 บาทพะนะ แม่เบิ่งก่อน สิบ่ได้กินอันห่อเดียวอิ่มเบิดทุกคนเฮานี่บ่นี่ เบิ่งก่อนเด้อ คือห่อใหญ่คักแท้
เอาแหนมนะแม่ เอาแหนมนะ เนื้อบางแหนมจ้ะ
เออ บ่เห็น เดี๋ยวเข้าไปก่อน เอ้า
เอ้า
ไปไสล่ะ
โอ้ ไอ้ว่าสั่นหนึ่งอยู่
อุ้ย อุ้ย
วันมาเลยหนังเอาอีหลีบัดที่นี่
อุ้ย ยังซ้ำนี่จ้า เอ้า เดี๋ยวเด้อ
เอ้า เคยในหนังเลยดีแม่
เอ้า อุ้ย มีอยู่ว่ามันลืมใส่
เอ๊ะ ป้า เออ ใครลืมไม่เรียบ
นี่
โอ้ อิ่มกันบ่ล่ะฮะ
แม่สิซิมก่อน แม่คืออยากส้ม
สมมติเฮามาก่อยมาแบบนั้นบ่ กินเลย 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 มากินน้ำจ้า
ฟังก่อนกิน อัน ต้องไปเลย
อีหลีท้องนี่ก็บ่ค่อยดีจ้า
บ่ได้กินแหนมซิ
แซ่บ
จังได๋อันป่นเห็ดเฮากับต้มหน่อไม้ ตำหุ่งกับต้มหน่อไม้ คุยเลย
แป๊บนึงแม่ มาจับท้อง เนี่ย แม่กะจิโซป่นเห็ดตะไคร้เฮาแล้วจ้า
แซ่บอีหลี หอม
หอมอีก
อื้อหือ ถึงแล้วกินลูก
เอออ่ะ แซ่บอีก
หอม ปิ้งใหม่เนาะลูก ปิ้งแฮม หอม ตำหุ่งก็บ่แพ้เด้อลูก
นี่จ้ะ หนักอยู่จ้ะ ใส่ปูดองอยู่ เอา แย่งกัน เที่ยงแมวแม่ แม่
หอมปูดองปะ
แม่ซิมก่อนเลย ซิมก่อนเลย
นี่ปูดองบ่ได้ซื้อเลยเนาะ เลยบัดนี้
ตำกินทุกมื้อจ้ะบัดนี้ ตำมาแปลงของแซ่บมากเลยเนาะ
เขาได้ใส่หลายก็ซื้อพร้อม เพราะว่าซื้อเขาก็ใส่หลายบ่ได้นอนแพงเนาะ
จ้ะ ย่างตัวหนึ่งจ้ะ มื้อซื้อมา
ใส่บ่หามบ่
เกิน ไม่ว่า
บ่เค็มเด้อลูก แม่เฮ็ดแซ่บ
เขาใส่เกินนะ
อ๋อ เฮ็ดเบิ่งเลยเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ ดอก ลวกน้ำมันสุก
เดี๋ยวนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์ถามให้จ้ะ บอกว่ารสชาติเป็นไงเอง ว่ามื้อนี้ขอกินข้าวก่อนจ้ะ อ๋อ มักมาเฮ็ดพริกแล้วมันเนี่ย เผ็ดจี๊ดดี
สมเนาะ
มันจะเมนูเลิศจ้ะมื้อนี้ สนใจน้องเนยแฮง ใบอ้วนแฮงได้มีเฮ็ดมาบ่นะ กินมื้อสามเที่ยวเฮ็ด ขาดมันหนักกว่าได้แม่เห็นเพิ่นน่ะ
สุดยอดแล้วแม่นี่
กินกันต่อแล้วจ้าบัดนี้ ตามด้วยแหนมมึงได้มักวะ ลืมจากพวกนี้ไว้ก่อน อยู่ท้องเนาะมีดเนาะ
จ้ะ
แล้วก็สิขอใส่หน่อไม้เฮาเลย กินได้ละแม่ หน่อไม้เฮาตุ๋ยแล้วแม่เนาะ ก็ตำบักหุ่งเฮาวะ แม่ว่าเลยสิซื้อข้าวปุ้นอยู่ ขึ้นไปขึ้นมายังกินของ ยังกินบ่เบิดแม่แม่ เสียดายเนาะ มันซื้อมากินเบิดมื้ออื่นก็แบบอืดเน่าจ้ะ กินนำบ่ได้ ปู
หอมเนาะ
แซ่บ บ่เค็มจ้ะปู หอมเนาะ ไป ครับ มันกินกับอันนี้คนได้มีมา เผ็ดไหม ฟังค่ะกูฟัง
ฟังเบิดไหม
ฟังนี่เผลอบ่ได้จ้างเลย
ไม้หนึ่ง
เผลอปุ๊บมาปั๊บนะฟัง
ต้องให้มันลง
ให้เดียวฟังให้เดียว
เอ้า
อ่ะ ทำได้
แซ่บ บอกได้คำเดียวที่แซ่บ
โอ้ ลวงเลย แซ่บทุกอย่างอย่างมื้อนี้
สมเนี่ยก็แซ่บอยู่จ้ะ สมอยากอยู่
อ่ะ พอแล้วนะ คำหนึ่งก็บ่หลาย คำท้ายอยู่
ปั้นหนึ่ง
มันปั้นหนึ่งจ้ะ คำหนึ่ง จ้ะ คำสุดท้าย
เออ แม่นมันตุ้ยตะไคร้อีกอยู่
กับหน่อไม้มึงนะ
แซ่บอีหลี เข้ากันเลย
แซ่บ หน่อไม้หวานจ้ะ วิธีต้มจ้ะ ต้มใส่เกลือกับน้ำตาล เดี๋ยวแบบคนเขามาเบิ่งใหม่เนาะ
ไอ้ทักว่า หน้า เดี๋ยวเห็นไผ เดี๋ยวเห็นคนเป็นหน่อไม้ไปเบิดแล้วซ้ำ กินแต่หน่อไม้ <laughs> เดี๋ยวหมก เดี๋ยวต้ม เดี๋ยวแกง
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆนะจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย